มดข่าวพาเพลินสวัสดีครับ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะครับทุกคน วันหยุดยาวนักท่องเที่ยวแห่ทำบุญกราบขอพรย่าโม ไหว้ขอโชคลาภท้าวเวสสุวรรณครับ วันที่ 3 มิถุนายน 2565 ช่วงวันหยุดยาว 3 วัน บรรยากาศการท่องเที่ยวในพื้นที่อำเภอเมืองนครราชสีมา โดยเฉพาะที่วัดศาลาลอย ตำบลในเมือง อำเภอเมือง จังหวัดนครราชสีมา บริเวณลานจอดรถภายในวัด เต็มไปด้วยรถของนักท่องเที่ยวที่เดินทางมาทำบุญขอพร ต่ออัฐิของอนุสาวรีย์ท้าวสุรนารีกันอย่างคึกคักครับ โดยบริเวณเจดีย์ที่บรรจุอัฐิของย่าโม มีนักท่องเที่ยวมากราบไหว้ขอพรกันจำนวนมากครับ เนื่องจากมีความเชื่อว่าย่าโมจะได้ยินและดลบันดาลในพรให้สมหวังครับ นอกจากนี้ยังมีนักท่องเที่ยวส่วนหนึ่งมาว่าจ้างหมอเพลงโคราช เพื่อแก้บนหลังจากที่เคยมาบนขอพรจากย่าโมแล้วสำลิดผลครับ นอกจากบริเวณเจดีย์ที่บรรจุอัฐิของย่าโม นักท่องเที่ยวที่เดินทางมาที่วัดศาลาลอย ส่วนหนึ่งยังนิยมไปไหว้ขอพรต่อท้าวเวสสุวรรณเพื่อขอพรในเรื่องของโชคลาภและความร่ำรวยครับ อีกทั้งนักท่องเที่ยวไปทำบุญบริจาคโลงศพ และทำบุญไถ่ชีวิตโคกระบืออีกด้วยครับ นางสาวจันเพ็ญทนทอง อายุ 29 ปี นักท่องเที่ยวกล่าวว่า ปกติตนไม่ค่อยมีวันหยุดสักเท่าไหร่ อาศัยช่วงวันหยุดยาวครั้งนี้ออกมาทำบุญ โดยที่เลือกมาที่วัดศาลาลอย เพราะอยู่ไม่ไกล ที่สำคัญตนเคารพคุณย่า อยากมาขอพรในเรื่องของสุขภาพและการงานครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะครับ ขอบคุณครับ